ว้ายผม ผมจำอะไรได้ที่ไหน <laughs> จำได้พี่ครับคล้ายคลับคาอยู่ครับ
เออที่ว่ากดกดขอข้อมูลก่อนมวยที่ขึ้นเวทีคู่หนึ่งวันนั้นแหละที่อย่างมุมแดงกัน
อ่า อ่าครับ อันนี้คือพี่พี่เป็นนักมวยเก่าไหม
เป็นมวยเก่าครับ
หนุ่มชิงชัยสอ
รุ่งวัฒนา
รุ่งวัฒนาเหรอพี่แล้วตอนนี้พี่
ทำไมทำไมพี่เอกรู้
พี่ทำ พี่ทำค่ายมวยอยู่ตอนนี้
ครับผมอยู่กับศิษย์หมอลำบัตรก็เลยมาทำค่าย
ศิษย์วรปัตรเหรอพี่
ศิษย์หมอลำบัตร
ศิษย์วรปัตรนี่นานมากแล้วเนาะ
นั่นแหละชุดน้องอันนะชุดผม
แต่ช่วงหลังๆไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหมหรือยังมีอยู่
หมดแล้วครับหมดแล้ว
หมดแล้ว
ทำไมทำไมพี่เอกทำไมพี่เอกรู้ว่าผมเป็นหนุ่มชิงชัย
อะไรนะครับ
ทำไมพี่เอกรู้ว่าผมเป็นหนุ่มชิงชัย
ชื่อเฟซมันขึ้นมาพี่
เหรอ
ใช่
อ๋อไปต่อยพวกไอ้เจ้าคุณ
ตอนนี้พี่พี่ทำค่ายไหนอยู่ครับ
ทำค่ายทำค่ายชอพิชิตครับชอพิชิต
ชอพิชิตเหรอพี่
ครับชอพิชิต แต่บางคนจะเข้าใจแต่ว่าเป็นมวยของดาบชิดพระแก้วมันไม่ใช่มวยของดาบชิดพระแก้วเป็นมวยของชิดชัยชิดชัยสอรุ่งวัฒนา
อ๋อชิดชัยสอรุ่งพัฒนาก็คือก็คือก็คือ
เทรนเนอร์เทรนเนอร์ศิษย์หมอลำบัตรเก่านั่นแหละครับ
อืมแต่ของพี่อะหนุ่มหนุ่มชิงชัย
หนุ่มชิงชัยสอรุ่งวัฒนาคือคือเป็นค่ายเก่าแก่ผมอย่างนี้นะแต่ผมฝากซ้อมกับศิษย์หมอลำบัตรนะครับ
อ๋อพี่ฝากซ้อมศิษย์วรปัตร
ครับก็เวลารับงานก็
เทรนเนอร์เทรนเนอร์คือชิดชัยสอรุ่งวัฒนา
ครับ
มวยเด็กมีเยอะไหมพี่ตอนนี้
มีสามสี่คนครับ
สามสี่คนส่งเพชรยินดีหมดเลยเหรอครับ
ครับส่งเพชรยินดีหมดเลยครับแล้วก็
อืม
มีคิวจะชกวันที่หกเนี่ยไอ้กับชกกับอะไรที่เอกรู้จักไหมเนี่ยไอ้ช่วยชาติเนี่ย
ช่วยชาติเหรอพี่ว้ายผมไม่รู้จักเลยพี่
ชอสุมา นั่นแหละผมเบื่อมากเลยมวย
ของพี่ค่ายค่ายอยู่ไหนครับอุบลเหรอ
ไม่ใช่อยู่สุรินทร์ศรีขอรภูมิครับ
อ๋ออยู่สุรินทร์ อำอำเภออะไรนะพี่
ศรีขอรภูมิครับ
ศรีขอรภูมิใช่ไหมครับ
ครับ
เพชรดำนี่มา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 ชกที่
มันก็เป็น
ที่ที่นี่กี่ครั้งแล้วพี่
ครั้งแรกเลยครับวันนั้น
อ๋อวันนั้นชนะใครผมผมจำไม่ได้แล้ว
วันนั้นชนะไอ้ ไอ้ บันดีเกษตรนะครับมันไอ้ ไอ้ดำชนะใครวันนั้นวันนั้นดำ
อืม
แสงประกายครับพี่
แสงประกายวันดีเกษตร
แสงประกายมวยของช่างนุ่น
อ๋อชนะมวยช่างนุ่นเหรอครับ
ครับค่าละแสน
อ๋อจำได้ละ วันที่เดิมพัน
ค่าละแสนที่พี่ขอข้อมูลผมตรงมุมแดง
ใช่ใช่คือคู่เนี้ยคู่เนี้ยตอนแรกอ่ะเคยเคยเคย
เสมอกันมา
เสมอกันมาที่ต่างจังหวัดปะ
ครับผมเป็นคนจัดครับวันวันเกิดผมมันเกิดผมจัดที่จังหวัด
เออแล้วพอสุดท้ายพอมามาต่อยกันรังสิตนี่ขาดลอยเลยนะ
เก็บสอง ขาดลอยเลยครับแล้วคนบางคนก็จากเพชรดำบางคนก็
เออ
บางคนก็ฟันธงให้แต่ช่างนุ่นช่างนุ่นเป็นเพื่อนช่างนุ่นก็ให้ฟังช่างนุ่นไอ้เราก็ไอ้เราก็นอนฟังวิเคราะห์ทุกๆคนเลยนะ
เออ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 
ที่อื่นก็ยังฟันธงให้เพชรดำเลยแล้วแล้วคนที่รู้จริงเนี่ย
อืม
คนที่รู้จริงอ่ะเขาก็ยังให้เพชรดำบางคนก็เกรงใจอะไรช่างนุ่นก็ให้ช่างนุ่นช่างนุ่นผมผมผมนอนฟังคนวิจารณ์เจ็ดแปดคนนะผมไม่ได้นอนฟังพี่เอกนะ
อืม เออ แสดงว่าไฟต์นั้นก็คือทำให้คนที่ ที่มาดูมวยใน ในรังสิต หรือว่าแฟนมวยกรุงเทพอะ ก็รู้ รู้จักเพชรดำมากยิ่งขึ้น
ติดตาเลยครับวันนั้น
ใช่ไหม?
หมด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 เบรกแรกเนาะหมดเบรกแรกสองทุ่มครึ่งมีแต่คนบอกว่าชกชกมวยแบบนี้น่าสร้างซ้ายเนียนตา
อืม
มีแต่คน
เออ ๆ ๆ ๆ
มาขอซื้อผมมีมีอภิชาติมวยไทยโทรมาสนใจแล้วก็
อือฮึ
ก็กบเจียวของเสียกบเสียกบคลองสิบเอ็ดเขาโทรก็สนใจ
อืม
เขาทำไอ้อะไรนะครับแชมป์แชมป์ช่องเจ็ดนะครับ
ครับ
เขาก็สนใจไอ้ที่
แล้วแล้วทีนี้ก็ น้องมีรายการเจอกับใครนะพี่?
ช่วยชาติช่วยชาติชอสุมัย
ช่วยชาติพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม มวย มวยตัวเนี้ย
ไม่รู้เลยครับก็เหนื่อยด้วยดิให้ผมต่อยร้อยสี่ผมก็เหนื่อยก็นั่งบ่นกันอยู่ไม่รู้ยังไงเลย
ไฟต์นี้ต่อยเท่าไรพี่?
ต่อยร้อยสี่ปอนด์กับไฟนี่
ถือว่าใหญ่ไปไหม?
มันมันไม่ใช่เวทของเรานะพี่มันมันมันเราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเราตอนนี้คือ
เออ
พวกที่อื่นเขาไม่รู้
ตอนนี้พี่พี่ต่อยเวตเท่าไรอะครับ?
ยังไง เวทร้อยสองครับ
ร้อยสอง แล้วก็มา
ร้อยปอนด์ร้อยสอง
มา ร้อยสี่ เลย
ร้อยสี่เลยไม่รู้เขาคิดยังไงกับเราอ่ะเขาร้อยสี่แล้วก็ทีมงานก็นั่งคุยกันอยู่ตอนนี้ไม่รู้จะไปยังไงเพราะว่าพวกผมอ่ะ
เออ อืม ยังไงเดี๋ยวผมถามทีมงานเพิ่มเติมให้ประเด็นนี้ ส่วนเรื่องของ ของเพชรดำเนี่ยครับ เพชรดำเนี่ย ถ้า ถ้าผม ผม ผม ผมอยากรู้จักน้อง น้องคือ น้องคือพี่ พี่ปั้นมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอ?
ครับปั้นตั้งแต่เด็กครับเด็กชกมายี่สิบเก้าไฟครับ
อืม แล้วไปได้มายังไงพี่คนนี้?
ก็พวกผมทำมวยทำน้องอั๋นเป็นแชมป์ปูนเสือทำทำลุงรัตลุงรัตพุ่มพันม่วงทุกวันนี้ก็พวกผมทำ
รุ่งรัตน์ พุ่มพันธุ์ม่วงเหรอพี่?
ก็ก็ผมของผมผมของเก่าผมครับ
รุ่งรัตน์ รุ่งรัตน์ ตอนนี้ยังต่อยอยู่ไหมรุ่งรัตน์?
ลุงรัตคน ใช่ใช่ลุงรัตในตัวเดียวแหละร้อยร้อยห้าสิบแปดปอนด์เนี่ย
อ๋อ ตอนนี้ซ้อมอยู่กับอาจารย์เดช เอ่อ อาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ
อาสุรัตน์เชียงรองครับนั่นนั่นก็ออกจากผมผมครับ
เห็นว่ามีรายการด้วยนี่ จะต่อย จะต่อยกับเพชรกันทัศน์เหมือนเดิมอะที่ใต้อะ แต่คง คงจะไม่ได้ต่อยแล้วล่ะ
ลุงรัตลุงรัตเป็นมวยที่ที่ที่เลี้ยงเลี้ยงไม่ค่อยจะจะไอจะรู้จักบุญคุณครับไปไป
แต่รุ่งรัตน์รู้สึกว่าเขาก็กับเพชรกันทัศน์ก็หลายรอบนะ
ทั่วครับ สามครั้งก็ไม่ชนะสักครั้งเลย
อืม ที่ช่องเจ็ดสีด้วย
ลุงรัตออกออกจากพวกผมครับลุงรัตน้องอั๋นออกจากพวกผมทุ่งมนออกจากพวกผมราชครูออกจากพวกผม
อืม
แล้วก็ผมหนุ่มชิงชัยผมก็เคยต่อยคู่เอก
น้องน้องอั๋นนี่เป็นเป็นเป็นแชมป์มวย มวย มวย
เมื่อรอบปูนเสือครั้งที่เจ็ด
อ๋อ มวยรอบปูนเสือห้าเจ็ด โอ้ นั่นก็พี่ก็ทำเหรอ?
ไม่ไม่ไม่ใช่ทำเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันไงผมพี่ชายทำผมผมตอนนั้นผมผมต่อยกับพวกอัตชัยแหลมทองการแพทย์พี่ทันไหม
อ๋อ อืม อรรถชัย แหลมทองการแพทย์ผมคุ้นนะ ผมว่าผมทันนะ
ครับพวกเด่นเด่นเชียงขวัญแหลมทองการแพทย์ผมต่อยเกรดนี้ครับผมต่อยวิธี
เด่นเชียงขวัญผมทันแน่นอนครับ เด่นเชียงขวัญนี่มวยเข่าปะ
ครับผมผมต่อยเกรดนี้นะครับสมัยก่อนผมต่อยคู่เอก
สูงยาวเข่าแหลมอะ ถ้าเด่นเชียงขวัญผมทันละ
ผมต่อยคู่เอกผมต่อยคู่เอกช่องไอ้ตัววิธีรังสิตตรงนี้วิธีนี้แหละครับผมต่อยคู่เอกแต่ก่อน
เออ
สมัยแต่ก่อนมันเป็นมวย ดับเบิลยู เอ็ม ซี อ่ะถ่ายทอด ดับเบิลยู เอ็ม ซี อะไรไม่รู้อะแต่ก่อนอ่ะ
อืม เพชรดำเนี่ยพี่เด็กคนนี้อยู่กับพี่ตั้งแต่เด็ก
นั่นแหละครับ
เด็กสุรินทร์ไหม
ครับอยู่แต่เด็ก เด็กสุรินทร์ครับผมผมเป็นผู้สนับสนุนครับผมเป็นเสี่ยวิทย์หมูสดเป็นผู้สนับสนุน
พี่เป็นผู้สนับสนุน
ครับเป็นผู้สนับสนุนเป็นคนป้อนรายการแล้วก็เป็นคนรับงานแล้วก็เป็นคนจัดชกประจำนี่นะผมจัด
ในในนามอะไรพี่เสี่ยวิทย์หมูสดนี่เหรอ
ครับเสี่ยวิทย์หมูสดครับ
อ๋อพี่เป็นนักมวยเก่าแล้วพี่ก็ตอนนี้ก็มาทำมาทำเขียงหมูอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ทำเขียงหมูแล้วก็จัดรับเหมาจัดมวย
อ๋อแต่ที่ที่นั่นเขาจะเรียกพี่กันในฐานะตอนนี้ก็ไม่ใช่ชื่อนักมวยละเป็นเอ่อเสี่ยวิทย์
แถวภูธร จัดด้วยก็ วิทย์หมูสดเสี่ยวิทย์หมูสด
หมูสด
ครับถ้าถ้าคนรู้จักจริงๆก็หนุ่มชิงชัยต่อยกรุงเทพก็พวกยอดขุนพลสมงคลเกตเนี่ยสมัยแชมป์ร้อยสี่สิบห้าปอนด์อ้อมน้อย
อืม เสี่ยวิทย์หมูสดเพชรดำนี่ชกมาประมาณกี่ไฟต์ได้พี่
ยี่สิบเก้าไฟครับ
โว้ย ไม่เยอะนะพี่
ยี่สิบเก้าครับครับจริงๆครับเรื่องจริงเลยครับ
เออมวยซ้าย
เด็กยืนไม่เป็นเลยเด็กยืนมวยไม่เป็นเลย
มวยซ้ายนะพี่เนาะ
ครับเด็กยืนมวยไม่เป็นเลย
ฝีมือตั้งแต่เด็กเลยไหมหรือว่ามวยเข่าตอนเด็ก
เป็นมวยที่โง่มากเลยแล้วก็เอามาแต่งเอามาเสริมเอามาอบรมก่อนชก อบรมเรื่องหัวจิตหัวใจเรื่องการเอาตัวรอดเรื่องการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอะไรหลายๆอย่าง
ๆอืม แล้วพื้นพื้นเป็นมวยอะไรพี่พื้นพื้นเลยครับ
ก็เป็นมวยเข่านี่แหละครับ
เอาเป็นมวยเข่า
ครับมาเสริมหมัดเสริมแข้งเสริมถีบ
แล้วพี่ พี่มาเสริมหมัดเสริมแข้งเสริมฝีมือเข้าไปอย่างนี้ครับ
ครับแล้วก็มีผู้สนับสนุนอีกสองสองนายสองท่าน
ใครบ้างพี่ขอชื่อหน่อยครับ
เสี่ยฟอร์ดยักษ์แดนเหนือ
อ๋อสีเสื้อนี่นี่เสียเสื้อที่ใช้นี่
ครับ
เสี่ยฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือ
เสี่ยฟอร์ด เสี่ยฟอร์ดให้ให้ไฟละสองหมื่นถ้าชนะ
อืมพี่ก็เลยให้เกียรติเขาแล้วก็ให้ใช้สีเสื้อนี้
ใช่ใช่ถ้าต่อยบ้านนอกก็จะเป็นวิทย์เสียวิทย์หมูสด
เสี่ยฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือนี่เป็นใครครับแกขายฟอร์ดเหรอครับ
นายทุนพ่อเลี้ยงเงิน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 เยอะนะเงินทุนพ่อพ่อเลี้ยงเมืองเหนือเงินเยอะนะคนมีเงินนะ
แก แกแกขายฟอร์ดเหรอครับหรือแกชื่อฟอร์ด
แกไม่ไม่แกแกชื่อฟอร์ดแกแกเป็นพ่อพ่อเลี้ยงนายทุนใหญ่นะ
ชอบมวยแล้วก็รักเด็กว่างั้นเถอะ
ครับให้ให้ไฟละสองหมื่นไฟละสองหมื่นถ้าชนะ
อื
ค่าเครื่องบำรุงต่างหาก
ม เออเออเป็นข้อมูลไว้ผมก็ได้รู้นะเจอหน้าตาช่างบางทีถามไม่ได้มากเพราะว่า
ก็
นักมวยก็ต้องรีบลดน้ำหนักรีบไปพักผ่อนถูกไหม
ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็พี่เชิดเชิดพี่เชิด
เจอกันที่เวทีเราก็มีหน้าที่พี่ก็มีหน้าที่ต้องดูนักมวยก็ถามกันได้ไม่ มันมันไม่มีเวลาคุยอ่ะ
ครับแล้วก็พี่เชิดพี่เชิดตอรามินทา
อะไรนะครับ
พี่เชิดตอรามินทา
แล้วมีใครอีกนะพี่
พี่เชิดตอรามินทาครับ
พี่เชิดต่อรามินทรา อยู่ในทีมงานเดียวกับเฮียตีไหม
ครับ ใช่ใช่ใช่เป็นลูกน้องเฮียตี
อ๋อจริงเหรอครับอ๋อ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 อยู่ในทีมงานเดียวกับเฮียตีตอนรามอินทราอันนี้เป็นพี่เชิดนะ พี่เชิดก็เป็นหนึ่งในทีมงานเหมือนกัน
เชิด เป็นคนดูแลพวกผมครับ
อืม เออเออเออโอ้ถือว่า แล้วมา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 ชกที่กรุงเทพนี่กี่ไฟท์พี่
ไปครั้งเดียวเอง
ไปครั้งเดียวที่ศึกนี้เลยนะ
ใช่
ถือว่าเข้ากรุงเทพเร็วเหมือนกันนะ
ก็ไปตามสายงานผมเป็นคนเสนอครับผมเป็นคนเสนออะไรเรื่องแรกเลยผมเป็นคนเสนอ
อืม เออ
ผมเป็นคนเสนอที่อื่น
เที่ยวนี้ก็ไม่รู้เจอมวยอะไรเนาะแต่ว่าแน่นอนว่าอาจจะไม่ใช่พิกัดเรา
ครับก็นั่นแหละครับพี่ก็อย่างว่าแล้วก็
แล้วเด็กคนนี้เป็นไงบ้างพี่พี่ดูช่วงหลังที่พัฒนาขึ้นมาเยอะ
ถ้าถ้า ถ้าบ้านนอกจัดจัดชกได้ผมก็จัดชกได้แบบสบายผมจัดสองเดือนครั้งสองเดือนครั้ง
ๆอืม
ที่สุรินทร์ผมจะจัดประจำน่ะแล้วก็พวกดำเดือดพวกนี้ผมจัดหมดเลยนะครับ
อืม
สามพันห้าสี่พันเอง
เพชรดำนี่อยู่บ้านนอกเจอใครบ้างพี่เพชรดำอ่ะ
อะไรนะครับ
เพชรดำนี่อยู่บ้านนอกเจอใครบ้าง
เจอพวกไอ้ดุกไทยพวก เจอตัวดีๆเยอะอยู่ครับมวยพวกเมฆพยัคฆ์สอพทอง
ตัวดีๆก็มีหยกหยกไทยนะ
ครับดุกดุกไทยดุกไทย
ชื่ออะไรนะพี่
ดุกไทยดุกไทย
ดอเด็กเหรอพี่
ครับดอเด็กดุกไทยประกรณ์พรสุรินทร์
ปลาดุกเหรอพี่
ครับปลาดุกอะไรดุกไทย
ดุกไทยปกรณ์พรสุรินทร์ตัวนี้ก็ก็เก่งใช่ไหม
เก่งครับแล้วก็ไอ้โด่งดังโด่งกังเพชรประกายจันทร์
โด่งดังเพชรประกายจันทร์เราก็เจอมาแล้ว
ครับผัดแพ้ชนะแล้วก็ได้แชมป์ได้แชมป์สี่สิบสองกิโล
เออน้องน้องเพชรดำนี่เป็นแชมป์ภาคอีสานแชมป์อะไรบ้างพี่
แชมป์แชมป์สี่สิบสองกิโลครับแชมป์แชมป์แบบเป็นแชมป์อุปโลกขึ้นมาน่ะพี่
แชมป์สี่สองกิโล ของของภาคอีสานไหม
สี่สองกิโลของชมรมชมรมชมรมมวยอำเภอศีขรภูมิ
ตอนนี้น้องชกพิกัดเท่าไหร่หรอเออสี่สี่สิบสี่สิบสี่สิบห้าได้ไหม
ครับสี่สิบห้าครับ
อืม เบอร์ต้นๆไหมภาคอีสานสี่ห้า
เป็นแชมป์อุปโลก อะไรนะครับ
เบอร์ต้นๆไหมภาคอีสานสี่ห้า
ไม่ไม่ไม่ถึงกับเบอร์ต้นๆครับก็พอพอ
กลางๆได้นะพี่เนาะ
กลางๆครับยังไม่เป็นสเต็ป
เพราะพวกเบอร์ต้นๆน่าจะประมาณร้อยกว่าไฟต์แล้วล่ะ
ไม่ถึงครับ
เกือบเกือบร้อยมั้ง
เด็กผมต่อยยี่สิบแปดไฟต์ครับ
ไม่ถ้าพวกเบอร์ต้นๆน่ะของภาคอีสานใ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 นน้ำหนักเนี้ย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับ
น่าจะเป็นร้อยไฟต์เพราะว่ามวยอีสานจะต่อยเยอะ มวยเด็กอะเนาะ
ครับเพราะว่าผมผม
มันมีตัวตัวหมุนเยอะ
พี่พี่เอกผมเป็นโปร พี่เอกผมเป็นโปรโมเตอร์ภาคภาคสุรินทร์เนี่ยผมผมจำมวยแม่นนะครับพี่เอกเพราะว่าผมเป็นโปรโมเตอร์เนาะ
อืม สุรินทร์นี่มีใครบ้างอะพี่ที่ทำมวยจัดมวยเนี่ย
ครับพวก ก็มีแต่ผมแหละก็แล้วก็ไอพี่พี่บุญชู
อืม
ที่กล้าจัดมวยแล้วก็หมอจัดมวย
แสดงว่าในอีสานก็รู้จักกันหมด
กล้า
เบนซ์บอระบือ
ครับ
อา
ครับพวกพวกไอ้หนุ่มกอล์ฟสารคามก็โทรโทรโทรขอมวยกันแล้วก็แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็มาช่วยกัน
อาจารย์พวงสอพวงทองที่อยู่บุรีรัมย์ อืมรู้จักกันใช่ไหมกับอาจารย์เอ่อ
รู้จักกันหมดรู้จักกันหมดครับ
สสอพวงทอง
รู้จักครับตะพวงครับก็ทีมงาน
ตาพวงอ่ะ
ผมขอได้หมด
อ๋อแล้วก็พี่เบนซ์บอระบือก็จะมวยแม่น
ผมขอได้หมดเลยนะ ผมผมเขากล้าขอมวยผมผมก็กล้าขอมวยเขาแล้วก็ให้เกียรติกันและกัน
อืม
ครับคือ
แต่ตอนนี้แย่หมดนะพอโควิดมาเนาะ
โควิดมาแย่เลยครับเพราะว่าผมก็ได้กับการจัดมวยผมเหมาทีละแสนสามแสนห้าแสนสองแสนหนึ่งผมก็จัดให้เขาได้ผมก็ส่งงานได้
อืม อืม
ผมก็เก็บพวกดำเดือดพวกนี่แหละ